ณ บัดนี้ได้เวลารวมโมงของคนหัวใจทองคำ พบกับรายการใต้ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าว ออไรซ่า
สวัสดีครับพี่น้องอย่าเธอแล้วว่าพ้องเพื่อนไทย รายการใต้ต้นตอนี้มาเปิดจอนั่ง เป็นประตูสู่ภาคใต้แล้วว่าได้รับฟังผมหน้าล่วงมานั่งเป็นช่องทางงอแล้วระว่างใจ นำบันเทิงเชิงสาระวัฒนธรรม โทเทงห้ำเพียกลุงทองนี่เขาพากันมาออกช่องใหญ่ ใช้เวลาทำหน้าที่อย่าเธอแล้วว่าด้วยหัวใจเปิดช่องไทย Globe Channel งอนแล้วรับรองว่าต้องร้อยกันแน่ หน้าพ่อแม่เอ้ย กราบสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักและก็เคารพทุกท่านครับพบกับรายการใต้ต้นตอกับบรรยากาศบันเทิงสาระและวัฒนธรรมทุกวันที่ Globe Channel TV ทีวีทางอินเทอร์เน็ตนะครับทำหน้าที่เป็นบริการคอยให้บริการเติมเต็มอารมณ์ความรู้สึกแห่งจิตวิญญาณในองค์คาพยพทั้งหมดของความเป็นชาติพันธุ์ของหมู่เราชาวใต้โดยผมนานล่วงราเชนกิ่งทองของน้องพีงอมาวันนี้มีดีมาเล่าให้พี่น้องชาวใต้ต้นตอ งอแล้วรายได้เติมเต็มในห่วงอารมณ์อ๋อโปรดรอชมกันนะ พี่น้องเอ้ย <laughs> อะไรครับพี่น้องครับกับผมนาล่วงราเชนกิ่งทองทุกวันที่ Globe Channel TV ทีวีทางอินเทอร์เน็ตที่ทะลุทะลวงสู่ห่วงหัวใจของพี่น้องชาวใต้พี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวโลกนะตลอดระยะเวลา สองชั่วโมงรวมๆสองชั่วโมงเต็มๆกับการเซฟอรรถรสขององค์คาพยพแห่งความเป็นคนใต้หัวใจทองคำนะครับแล้วการแสดงอัตลักษณ์ในองค์คาพยพทั้งหมดของความเป็นชาติพันธุ์ของพวกเราให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบว่ามีความรักความผูกพันต่อถิ่นฐานมันเกิดต่อชาติพันธุ์เมื่อลูกต่อแต่มันอยู่ในโมงเดียวกันพันพรื้นะครับพี่น้องครับเรามารวมด้วยช่วยกันในการ รณรงค์ส่งเสริมสร้างสรรค์อนุรักษ์เอาไว้ซึ่งนะครับวิถีชีวิตแห่งความเป็นชาติพันธุ์ของพวกเราชาวใต้ผ่านรายการใต้ต้นตอเพราะฉะนั้นให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์รายการโดยการส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับมาบอกว่าภาษาใต้วันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่า ฝนตกโปรยโปรยฝนตกโปรยปลายอ่าฝนตกโปรยโปรยหรือฝนตกโปรยปลายปาฝนตกฝนตกโปรยโปรย ภาษากลางนั้นภาษาใต้มันเราแหลงว่าอย่างไรนะครับภาษากลางว่าฝนตกโปรยโปรย ภาษาใต้บ้านเราแหลงว่าอย่างไรนะ <laughs> ส่งมานะครับตีซี่ซ่องซ่องหนึ่งห้าห้าเก้าซี่ซ่องซ่องหนึ่งนาห้าเก้านะครับได้ด้วยกลอยอ้อยน้ำเต้าต้อมคนการนิดหวา <laughs> สุราษฎร์ธานีอันนี้ครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาพบกันท่ามกลางบรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นไปด้วยเรื่องราวของฝนนะครับ น้ำเทมันโปรยปลายลงมันจากฟากฟ้าถึงเวลาที่จะต้องตกมาแล้วฝนเพราะอะไรเพราะนี่อย่างข้าวเดือนแปดแล้ว <laughs> มันเลยเดือนหกมาแล้วครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเป็นปกติธรรมดาของฤดูฝน ฤดูฝนกำลังอย่างใกล้เข้ามาพี่น้องครับพี่น้องเตรียมตัวพี่น้องเตรียมใจ ที่จะรับกับปริมาณน้ำที่มันจะลั่งไหลลงมาจากฟากฟ้าจะมากหรือน้อยก็แล้วแต่นะครับเราจะต้องเตรียมตัวต้อนรับนะครับจะท่วมมากท่วมน้อยหรือจะไม่ท่วมผันพืชก็แล้วแต่เราต้องตั้งรับกับวิธีของธรรมชาติแต่ว่าพี่น้องครับทุกวัน สองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มที่ Globe Channel TV แห่งนี้พี่น้องสามารถที่จะ เปลือยใจปลดเปลื้องพันธนาการของหัวใจแล้วรวมโมงกันเสพความสุข พี่น้องจงลืมความทุกข์ชั่วขณะ ตลอดระยะเวลารวมๆสองชั่วโมงแล้วพี่น้องมามีรอยยิ้มและมีเสียงหัวเราะที่มันยิ้มมาจากข้างในมันยิ้มมาจากหัวใจ แล้วมีความสุขกันที่รายซึ้งซ่านผิด รายซึ้งมลภาวะทางห่วงอารมณ์แล้วเรามีความซื่อใส เรามีความสดใสภายใต้อารมณ์ที่มีความสุขรวมกันกับใต้ต้นตอรวมโมงกันนะครับที่ใต้ต้นตอกับ Globe Channel TV วันนี้รู้ป่าวเคยจับล้อเลย <laughs> วันนี้มา เขาเรียกว่าเรื่อง วันนี้เพิ่งไปทางส่วนมากับเป็น <laughs> เพิ่งมาได้ยามาวันนี้อ่าไปได้ยาไปได้ยาคามา <laughs> เพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าลืมนะครับ Globe Channel TV โดยบริษัท พี ไฟ Network ไม่ใช่มีแต่ Globe Channel TV ที่บริษัท พี ไฟ Network โดยคุณภาวัตโตกะโคนะคนนุ่มรุนไม่ไกวเรงที่มีวิสัยทัศน์มองลึกนึกไกลและก็ใจกว้างเปิดโอกาสให้พวกเราได้ร่วมโมงกันนะครับพี่น้องครับยังมีผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะให้พี่น้องได้ดูแลสุขภาพร่างกายแต่วันนี้เดียวเบรกหน้าผมขอบอกเบรกนี้บอกกันอย่างเดียวก่อนว่า เอ็ม แม็ก วันนี้ผมจะแจกหนึ่งกล่องสำหรับพี่น้องเทส่งภาษาใต้วันละคำมารวมรายการกับคำว่าฝนตกโปรยโปรยภาษากลางนั้นภาษาใต้บ้านเราเอิ้นว่าจังไดโอ้ภาษาอีสานแหละเอิ้นนะกับภาษาใต้ต้องวาวเออต้องพูดกับต้องแล่งกับอ่าภาษาใต้เหลง ภาษาอีสานว่าว ภาษาเหนืออู้อ่าอู้ว่าวเหลงนั่นเป็นกับอู้ว่าวเหลงพูด <laughs> ภาษากลางพูดภาษาใต้ภาษากลางภาษากลางพูด ภาษาใต้เหลงภาษาอีสานว่าวภาษาเหนืออู้นั่นแหละพี่น้องกับเซ่ปากเซ่คำที่มีความหมายว่านี้พูดพูดภาษากลางเพราะฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือ มนต์เสน่ห์ ของ องค์คาพยพทั้งหมดแห่งความเป็นประเทศไทยนะครับเรามีภาษาถิ่นซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่บรรพบุรุษนะครับได้แปลงกันเอาไว้ได้สร้างสรรค์ได้ถ่ายทอดมาตลอดระยะเวลาร้อยปีพันปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น โปรดจงภาคภูมิใจในวิถี ถิ่นของไทยในแต่ละภูมิภาคนะครับผมเองมีโอกาสได้มานั่งแล่งในนากลองผ่านเครื่องส่งสู่เครื่องรับของพี่น้อง แล้วก็มีความภาคภูมิใจและก็ดีใจทุกครั้งที่มีโอกาสได้แล่งบ้านเราออกสื่อกับพี่น้องครับไปทั่วโลกภาษาใต้นี่พี่ผีพี่น้องเล่กันอยู่ในต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นผีพัดคันหรือผีเพนที่เล่อยู่ที่ควารังเศสเรียกเดี๋ยวใจผมจัดวิทยุก็ควังกันอยู่บอกกันนั้นน้องบ่าวเออเดี๋ยวมาทีวีโทรทัศน์นะทีวีอินเทอร์เน็ตปีเล่แล้วจังหวะมารวมโมงกันแล้วที่ใต้ต้นโตอัน <laughs> เอาเดี๋ยวโมงแท้ๆไม่ถอดทิ้งกันนะถ้าถอดทิ้งก็แสดงว่าไม่กับนะครับได้คนงงไงงงแล้วถ้าถอดทิ้งไม่เป็นกับถ้าไม่ไม่กินแม็ดเลย ถอด อ่ากลัวชาบเอ้ยถอดกลดกลัวจก <laughs> เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบรกหน้าก่อนมาว่ากันเดี๋ยวนี้ให้พี่น้องได้ไปชมมิวสิกวิดีโอได้เลยเรื่องราวของบทเพลงกันก่อนกับใต้ต้นตอรวมโมงกันเซฟความสุขนะครับกับบทเพลงของลูกหลานชาวใต้ผู้ไร้โอกาสที่มีโอกาสได้สร้างสรรค์ผลงานแล้วผมเป็นคนที่ไม่มีโอกาสผมบอกอยู่ตลอดเวลาผมเป็นคนที่ไม่มีโอกาสมาก่อนเมื่อผมได้รับโอกาสโอกาสตรงนี้เป็นโอกาสของลูกหลานพี่น้องพ้องเพื่อนที่ไม่มีโอกาสสำหรับพี่น้องพ้องเพื่อนที่เขามีโอกาสอยู่แล้วที่เขาเอาเงินจากตลาดหลักทรัพย์มาทำมาทำซื้อนะครับ เราไม่ได้เผยแพร่เขาก็มีช่องทาง นะครับในขณะเดียวกันช่องทางของเขาก็ไม่ใช่เคยได้เอาเพลงของโมเราไปเปิดกันเทียเพราะฉะนั้นช่องทางของโมเราจึงมีอยู่เล็กน้อยอยู่แล้วก็ข้อเปิดโอกาสให้กับลูกหลานผู้ที่ไม่มีโอกาสกันแล้วกันบทเพลงแรกจากศิลปินเสื้อกิติพัฒน์ชักไม่เข้าถานะครับบทเพลงที่ช่องกูจีบา <laughs> เจ้าว่าถ้าทราบว่าที่บ้านแล้วนะรู้กันเปิดแต่เพลงอิงเนี่ยว่า <laughs> อะไรครับพี่น้องครับไม่ใช่ทำปลื้อพี่น้องเออเพราะ น้ำมันรถได้กระจายเองมั้ยนี่เปิดเพลงเองมั่งไม่ทำปลื้อนะ ว่าว่าคงไม่ว่าอะไรกันนะครับ <laughs> บทเพลงที่สาม ผมได้นำเอาบทเพลงจาก พี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาเผยแผ่นะครับภาษาถิ่นของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เขาเรียกว่าภาษามาลายูหรือภาษายาวีกับบทเพลงที่ชื่อว่าต้องเลยปูอิพี่น้องเออจำชื่อไม่ได้เพราะเป็นภาษายาวีสังะโจเมสังะ สังะโจเมนะครับเดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับสร้างบทเพลงเชิญครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษาชาติ สามสิบสอง ชนิด
How you doing, ladies?
โฮชง
You can touch.